มาค่ะ เส้นเหมือนเดิม เส้นเหมือนเดิมนะคะ หอมซะเนาะ หอมซะเนาะ ต้มมาม่าใส่สาหร่ายวากาเมะตัวนี้นะคะ 200 กรัม ถุงใหญ่มาก แล้วก็ทานได้หลายหลายครั้ง ใส่นิดเดียวเอง ใส่แค่ชิดเดียว เต็มจาน เต็มถ้วย อื้อหือ ดู ไข่ลาวา นี่ แผ่นกรุบๆ แผ่นใหญ่ๆ เลยนะคะ เนี่ย ตัวเนี้ยแผ่นหนา ได้เยอะมาก อร่อยนะคะ กับไข่ลาวา กรุบๆ แคลอรี่ต่ำนะ สาหร่ายวากาเมะ ไฟเบอร์สูงนะ ระบบขับถ่ายดีมากเลยจริง กรุบๆ เคี้ยวๆ กรุบๆ ร้อนๆ เลย ฮ้อนค่ะ ฝนตกริน ฝนตกรินนั่น ฮำข้าว ตากข้าว ตากข้าวหน้านี้แหละ ฝนตกรินใส่ อร่อย ต้มอย่างเดียวแป๊บเดียวเอง ทำง่ายมากเลยนะ ไม่ต้มใส่มาม่าก็ต้มแล้วก็กินกับน้ำจิ้มสุกี้ ใส่นิดเดียวเองมึง ได้ตั้งเยอะ ปูแบบเต็มหม้อเลยอะ